ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้วทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณ2อะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาไกด์ในส่วนของการ auto วัว 15 นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามัน ยากมากนะแล้วก็ ต้องของแน่นจริงๆนะครับ แล้วก็มี หลายเงื่อนไขมากนะครับ โอเค อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ตัวเดซี่เนาะ ตัวเดซี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหามาก เพราะว่า มันตายบ่อยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผม แนะนำนะครับก็คือว่า 1 คุณจะต้องใส่เสื้อที่เป็นลด damage 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ควรจะมีติด crit rate หรืออะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ จะได้ช่วยดัน damage เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ พยายาม ดันเป็น crit rate นะครับขึ้นมาให้ได้ ซึ่งผมเนี่ย คือถ้าผมใส่ crit rate 2อันน่ะ มันก็ crit 100แต่ว่า มันไม่ค่อยแรงนะครับ ผมก็เลยต้องใส่เป็น crit damage อีก1ชิ้นนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณหา crit damage เนาะที่มันมี crit rate ติดมาได้ด้วยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ ดังนั้นน่ะคุณจะต้องหา crit rate ให้ได้ถึง100เลยนะครับ เพราะตัวเขาไม่มี passive ที่จะดัน crit อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยได้คือแหวนเนาะ อันนี้ผมไม่มี ที่มันเป็น6ดาวนะครับ ผมก็เลย ใส่แบบนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ พอใช้ได้นะครับมันก็ พอใช้งานได้นะครับ ก็เลย ใช้ไปก่อนนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปสำหรับเดซี่แล้วก็ skill ก็อัพด้วยนะครับ ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวคารอน คารอนนี่จริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะ เน้นMagic Attack เยอะๆนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ฮิวแรงนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยืนไม่อยู่นะ ก็อันนี้ลอง balance กันดูนะครับ ผมใส่เป็นเน้นถึกไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ วิสกิตอันนี้ก็ ผมเน้นเป็น C2 นะครับ แล้วก็ คุณควรจะต้อง อัพอันนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ skill อันนี้นะครับ ให้ตีบอสแรงๆนะครับ โอเค ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของลีน่านะครับ ลีน่าเนี่ยก็ อย่างน้อยๆเลยคุณอัพ skill อันนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่มันตีธรรมดามันจะช่วย heal ด้วยแล้วก็ อันนี้จริงๆก็ ยังอาจจะไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าอัพก็ดีนะแล้วก็เน้นเลือดนะครับจะได้ heal แรงๆเนาะ สุดท้าย ปัสเอสปาดานะครับเอสปาดาเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างจะต้องพึ่งของ เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ต้องของแน่นนะครับ ของผมเนี่ยจะใช้เป็น C4 นะครับ พอเป็น C4 ข้อดีคือมันให้ crit rate มานะครับผมก็ ใส่ crit rate ชิ้นเดียวก็พอนะครับ crit rate เนี่ยเราทำให้ประมาณ60เนาะต้องประมาณ60นะครับ อันนี้ผมก็หาได้ประมาณ55นะฮะ แล้วก็ ชุดนะครับก็จริงๆถ้าเกิดว่า ได้เป็นคลิอีกสักนิดหน่อยหรือว่า เป็นจุดอ่อนอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับ อย่างผมก็ เนี่ยเน้น ชุดที่ มี crit rate มีอะไรต่างๆนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้แหวนอมตะใส่ไว้กันเหนียวนะครับเผื่อมันตายนะครับ บางที auto แล้วมันตายได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเอสปาดา ตรงนี้ก็อาจจะไปลองวัดดวงกันนะครับก็พยายามทำ crit rate ให้ได้ใกล้เคียง60มากที่สุดนะครับแล้วก็ จุดอ่อนเนี่ยก็ควรจะได้นะครับคือบวกกับ บิสกิตแล้วได้100เนาะ ก็คืออันเนี้ย54แปลว่าคุณจะต้องหาให้ได้อย่างน้อย46นั่นเองนะครับของผมก็คือเป็นแบบ ไปวัดดวงเอานะครับ อ่ะโอเคทีนี้วิธีการ เรียง skill นะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะ เคลียร์ลูกน้องก่อนเนาะแล้วก็ buff บิสกิตเสร็จแล้วผมจะยิง skill ล่างและยิง skill บนเลยนะครับผมจะไม่ได้ buff ลีน่าเนาะ แล้วก็ผมก็จะมา heal ก่อนนะครับจากนั้นค่อย buff ลีน่า เพื่อที่จะให้ รอบถัดไปเนาะมันเคลียร์ลูกน้องได้แบบชัวร์ๆนะครับแล้วก็ไป heal นะครับนี่อันนี้จะเป็นลำดับการ เล่นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ จริงๆถ้า มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ใส่สัตว์เลี้ยงเป็น crit rate ไปเลยแล้วคุณก็ดัน crit damage อะไรอย่างนั้นแต่เนี้ยก็ต้องบอกว่าผมก็ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะ ความยากคือ ไอตัวเดซี่นี่แหละเพราะว่ามันต้องใส่ของกัน damage ชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยจะเห็น speed ว่าผมจะทำ speed ของ ตัว ป้าเอสปาด้าเนี่ยนะครับ ให้อยู่ที่5เลยนะครับ ให้มันออกทีหลังสุดเลยนะครับไม่งั้นถ้ามันไปยิงก่อนเนี่ยตัว buff บิสกิตเนี่ยมันจะหายนะครับ โอ้อันนี้ไม่ติดจุดอ่อนนะเนี่ยก็จะต้องวัดดวงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสผ่านนะถ้าเกิดว่า2ดอกที่เหลือติดนะครับ ถ้าเกิดว่าติดจุดอ่อนด้วยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านนะครับ อันนี้ก็จะเคลียร์ลูกน้องรอบที่2แต่รอบนี้ชัวร์แน่นอนนะครับ ตูมนะฮะ อันนี้ก็ สบายๆเลย ปึ๊บเอสปาด้ายิง skill ล่าง skill บนเนี่ยลุ้นให้ติดจุดอ่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ30เนาะบวกกับ บิสกิตเนี่ยจะเป็น1.6 ล้าน ถ้าบวกกับบิสกิตก็จะเป็นประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์นะ จริงๆถ้าเกิดว่ามีแหวน6ดาวที่บวก จุดอ่อนอะไรเงี้ยก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับ จริงๆก็ไปลองใส่ก็ได้นะพูดถึง มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ เนี่ยแต่พอเล่น auto เนี่ยความเสี่ยงคือตรงนี้นะครับ เพราะมันไป buff บิสกิตก่อน heal นะครับคือถ้าหินตกใส่เดซี่เมื่อกี้ก็คือแตกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบ นะความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้ได้ฮิว แล้วก็ลูกน้องรอบที่3เคลียร์ลูกน้องไป นี่มันเหลือนิดนึงนะ คือต้องเดี๋ยวถ้าได้แหวน6ดาวมาผมว่า น่าจะไอ้นี่ได้ เนี่ยโอ้โหช็อตนี้มันไม่ได้ยิงใส่ แล้วก็ตัวเดซี่ก็ตายด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ผ่านละ นะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบที่มันผ่านแล้วกันนะครับ อันนี้คือที่ auto ผ่านมันจะมีแบบ ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างเพราะว่า มันจะแบบเปอร์เซ็นต์ผมมันไม่ครบไงผมหาของได้แบบ ยังไม่ perfect เนาะใช้คำว่าไม่ perfect ดีกว่ามันจะแบบ ขาดนิดขาดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าเดซี่มันมีแบบ buff คีอะไรเพิ่มมาหน่อยเนาะ มันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับอาจจะต้องแบบปั้นไปถึงนั่นนะ C4 เลยหรือเปล่ามันจะมี cri rate ช่วยนะ นี่นะครับเนี่ยคือดอกแรกติด จุดอ่อนด้วยคีด้วยจะเป็น1,500,000นะครับ แต่รู้สึกไอ้รอบนี้มันเคลียร์ลูกน้องไม่ติดคีเหมือนกันนะครับ คีมันอยู่ที่91ถ้าใส่แหวนคีก็จะเป็นอีก 99% นะครับนี่ก็ยังเหลืออีกนิดจริงๆนะ 99% เนี่ยเหลือตัวหนึ่ง แต่เอซาด้ารับจบนะครับ ต่อมาก็ยิงเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ไม่ติดนะเห็นปะ ไอ้รอบนี้ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ ข้อเสียของการ auto เคยช็อตนี้แหละที่แบบ จริงๆมันควรจะ heal ก่อนนะครับแล้วค่อยมา buff บิสกิตมันจะชัวร์กว่า เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นปะ คือถ้าน้อยกว่า 3,000 คือแตกเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นมือแนะนำว่า เอา heal ก่อนแล้วค่อย buff บิสกิตนะครับ ฉะนั้นก็ heal เน้นๆนะครับ จากนั้นมันก็จะเรียกลูกน้องมาที่ wave 3นะครับ turn 52ตุ้งอันนี้ เหลือนิดหน่อย ไม่เหลือนิดเดียวนะ ผมว่าอาจจะต้อง up อีกสัก 4 อ่ะคือชิลเลยนะครับ แล้วมันก็จะได้ถึกด้วยเนาะ เนี่ยก็คือ ดอกที่3ติดจุดอ่อนคือถ้าติดจุดอ่อน3ดอก จบไวเลยแต่อันนี้ก็คือติด2ดอกเนี่ยก็ ผ่านแล้วนะครับ อ่ะมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับสำหรับออโต้วัว15นะ แต่เล่นมือผ่านชัวร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ซวยจริงๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ